ใครที่กำลังมองหาสินเชื่อเงินก้อนอยู่นะคะ ในคลิปนี้อุ้มมีสินเชื่อเงินก้อนมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆนะคะ จะไปรับชมเนื้อหาในคลิปนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามรูปกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้นะคะ อุ้มมีสินเชื่อนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ มีชื่อว่าสินเชื่อเงินด่วน XpressLoan ค่ะ สินเชื่อ XpressLoan นะคะ เป็นสินเชื่อของธนาคารกสิกรไทยนะคะ ตรงนี้จะถูกกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เป็นสินเชื่อเงินก้อนนะคะ สมัครง่าย ใช้เอกสารน้อย ผ่อนสบาย ช่วยปลดทุกภาระแล้วก็ทุกค่าใช้จ่ายได้ง่ายๆเลยค่ะ โดยจะให้ผ่อนนานสูงสุดถึง หกสิบ เดือน วงเงินสูงสุด ห้า เท่าของรายได้ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลค้ำประกัน คิดอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับจุดเด่นของสินเชื่อเงินด่วน XpressLoan นะคะ คนที่มีเงินเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็สามารถสมัครได้ค่ะ สมัครง่ายไม่ต้องใช้เอกสารเพียงแค่มีแอปพลิเคชัน K-Plus รู้ผลอนุมัติไวสุด สิบห้า นาที อนุมัติปั๊บโอนเงินเข้าให้ทันที ผ่อนน้อยหมื่นละ แปด บาทต่อวัน กู้เงินฉุกเฉินได้ไม่ต้องค้ำประกัน และให้วงเงินสูงสุด ห้า เท่าของรายได้เลยทีเดียวค่ะสินเชื่อตัวนี้นะคะ สามารถสมัครได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ เพียงแค่ใช้แอปกดสมัครสินเชื่อออนไลน์ง่ายๆแค่ ห้า ขั้นตอน ผ่านแอปพลิเคชัน K-Plus กู้เงินถูกกฎหมาย รู้ผลอนุมัติไว ตรงนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะคะ โดยเขาจะคิดอัตราดอกเบี้ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัตินะคะของผู้สมัครสินเชื่อกันดีกว่านะคะ ว่าจะเข้าเกณฑ์ไหมนะคะ ตรงนี้นะคะจะแบ่งเป็นสองกรณีนะคะ หนึ่ง สำหรับกรณีผู้มีรายได้ประจำนะคะ คุณสมบัติที่เขากำหนดนะคะ จะต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีถึง เจ็ดสิบ ปี แล้วก็มีสัญชาติไทยค่ะ สอง ต้องมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป สาม ต้องมีอายุงานไม่น้อยกว่า หก เดือน สี่ มีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ห้า มีภาระหนี้ต่อเดือนต้องไม่เกินเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด หก ไม่มีประวัติผิดชำระหนี้กับสถาบันการเงินใดๆค่ะ ต่อมานะคะมาดูในส่วนของคุณสมบัติกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เขาก็จะกำหนดไว้ว่า หนึ่ง นะคะ จะต้องมีอายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะคะ แล้วก็มีสัญชาติไทยค่ะ สอง ต้องมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป สาม ต้องมีอายุงานไม่น้อยกว่า หก เดือน สี่ มีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ห้า มีภาระหนี้ต่อเดือนต้องไม่เกินเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด หก ไม่มีประวัติผิดชำระหนี้กับสถาบันการเงินใดๆค่ะต่อมานะคะมาดูเอกสารการสมัครนะคะกรณีเป็นผู้มีรายได้ประจำนะคะหนึ่ง จะต้องใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือสำเนาบัตรประจำตัวข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจค่ะในส่วนของเอกสารแสดงรายได้นะคะหนึ่ง ต้องใช้สำเนาสลิปเงินเดือนค่ะคู่กับรายการเดินบัญชีเงินฝากย้อนหลังหกเดือน สอง สำเนาหนังสือรับรองเงินเดือนตรงนี้นะคะอายุเอกสารต้องไม่เกินสามสิบวันคู่กับรายการเดินบัญชีเงินฝากหรือว่า statement เองย้อนหลังหกเดือนที่แสดงเงินเดือนเข้าบัญชีค่ะในส่วนของเอกสารประกอบการสมัครนะคะกรณีเป็นเจ้าของกิจการนะคะตรงนี้นะคะก็จะแบ่งแยกๆออกไปอีกนะคะกรณีที่จดทะเบียนเป็นบุคคลธรรมดานะคะเอกสารแสดงตัวตนที่ใช้ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุค่ะในส่วนของเอกสารการแสดงรายได้นะคะก็จะใช้เป็นสำเนาใบทะเบียนพาณิชย์สอง รายการเดินบัญชีเงินฝากย้อนหลังหกเดือนค่ะในส่วนของกรณีที่จดทะเบียนในนามนิติบุคคลนะคะเอกสารที่แสดงตัวตนนะคะจะใช้แค่สำเนาบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุค่ะในส่วนของด้านเอกสารแสดงรายได้นะคะก็จะใช้หนึ่ง สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียน สอง สำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น สาม รายการเดินบัญชีเงินฝากย้อนหลังหกเดือนค่ะกรณีที่จดทะเบียนในนามห้างหุ้นส่วนสามัญนะคะเอกสารแสดงตัวตนที่ใช้นะคะ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุ สอง สำเนาใบคำขอจดทะเบียนหรือว่าหนังสือจัดตั้งคณะบุคคลค่ะในด้านเอกสารแสดงรายได้นะคะจะต้องใช้สำเนาหนังสือจัดตั้งคณะบุคคลหรือสำเนาคำขอจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนสามัญหรือว่าห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลค่ะ สอง statement ย้อนหลังหกเดือนในส่วนของขั้นตอนการสมัครนะคะเพื่อนๆนะคะเปิดแอปพลิเคชัน K-Plus ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะคลิกไปที่สินเชื่อบัตรเครดิตค่ะเสร็จแล้วเลือกอันแรกเลยนะคะสินเชื่อเงินด่วน XpressLoan จากนั้นนะคะเพื่อนๆกดสนใจสมัครได้เลยค่ะแล้วเขาก็จะมีให้ใส่รหัสผ่านเพื่อนๆใส่รหัสผ่านของเพื่อนๆได้เลยนะคะจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆทำตามขั้นตอนได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูการอัปโหลดเอกสารนะคะง่ายนิดเดียวเลยค่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะให้เพื่อนๆนะคะเตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะขั้นตอนที่สองเพื่อนๆต้องถ่ายรูปเอกสารให้ชัดเจนแล้วก็ไม่ขาดหาย ขั้นตอนที่สามกดเพิ่มรูปโดยเลือกรูปจากอัลบั้มภาพที่ถ่ายไว้ค่ะขั้นตอนที่สี่หลังอัปโหลดเอกสารแล้วนะคะให้กดยืนยันขั้นตอนที่ห้าอ่านเอกสารและกดตกลงรับสินเชื่อขั้นตอนที่หกกดตกลงเพื่อส่งใบสมัครขั้นตอนที่เจ็ดรู้ผลอนุมัติเร็วสุดสิบห้านาทีค่ะและขั้นตอนที่แปดนะคะไม่ต้องยื่นเอกสารค่ะสำหรับผู้ที่มีบัญชีเงินเดือนหรือว่าเงินเดือนเดินบัญชีกับ KBank อยู่แล้วนะคะติดต่อกันเจ็ดเดือนขึ้นไปค่ะในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะคะเขาก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะคะถ้าวงเงินอนุมัตินะคะน้อยกว่า หนึ่งแสน บาทนะคะสำหรับคนที่เป็นพนักงานบริษัทที่มีบัญชีเงินเดือนนะคะเขาก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าเป็นพนักงานบริษัททั่วไปเขาก็จะคิดอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเจ้าของกิจการนะคะ ก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ถ้าวงเงินอนุมัติ หนึ่งแสน บาทถึง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กรณีที่เป็นพนักงานบริษัทนะคะ แล้วมีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทย ดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเป็นพนักงานบริษัททั่วไป อัตราดอกเบี้ย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการ เขาก็จะคิดอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือวงเงินอนุมัติ สามแสน บาทขึ้นไปนะคะสำหรับคนที่เป็นพนักงานบริษัทนะคะ ที่มีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทย ก็จะคิดอัตราดอกเบี้ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเป็นพนักงานบริษัททั่วไปก็จะคิดอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็จะคิดอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนของระยะเวลาการผ่อนชำระนะคะ เขาก็จะมีให้เลือก สิบสอง เดือน สิบแปด เดือน ยี่สิบสี่ เดือน สามสิบหก เดือน สี่สิบแปด เดือน แล้วก็ หกสิบ เดือนค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับสินเชื่อ XpressLoan เพื่อนๆต้องระวังบุคคลแอบอ้างด้วยนะคะ ธนาคารไม่มีนโยบายเรียกเก็บเงินใดๆในการสมัครหรือหลังจากได้รับอนุมัติแล้วค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆนะคะจะไปสมัครสินเชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนหรือว่าประเภทไหนนะคะ อยากให้เพื่อนๆกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าข้อสงสัย เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามรูปกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆมาอัปเดต เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ